นางฟ้าสิพายาว
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับพี่น้องสำหรับ FC ยายเวอร์ล่าสุดนี้ ยายเวอร์เล่ากะมาโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็31 สิงหาคมแล้วนะครับพี่น้องตามที่พ่อยุทธเล่าเว้าไว้ว่าทีมตลกสิเข้ามาประมาณสิ้นเดือน เพราะว่าเพิ่นสิได้ซ้อมทีมกัน แล้วก็อีกบ่กี่มื้อนะครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็สิเปิดวง เดือนนี้ล่ะครับ เดือนกันยายน วันที่ 23 กันยายน มื้อเปิดวงก็มีแจกงัวแจกมอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เล่นอยู่บ้านตะเกียงมินบุรี ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจหลาน้อยได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเครดิตภาพจากช่องพ่อยงยุทธลำเพลิน official
เดี๋ยวเบิ่งรถก่อนสันแต่งรถ ท่านมีผู้ใดเห็นหน้าเห็นหนวดไปนี่มาฮอดนี่
สวัสดีค่ะ
คือหน้าขาวเปื้อนเวินแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเขาเฮ็ดอีหยังอีกนี่
อยู่ดีสบาย อันนี้ว่าเสียดลงซ้อมหมอลำธรรมดาแล้วสิได้ซ้อมใส่สิ้นเดือนนี่เด้
เนาะ
เฮาสิได้ซ้อมใส่ทางในนี่บัดที่นี่มันปรากฏว่าสร้างเข้ามา ล่าซ่าแล้วก็ผิดแบบจะน้อยหนึ่งข้างบน
จริง ที่ดีไม่แห้ง
ข้างบนก็สิเป็นนั่น
แล้วไปหน้า
ข้างบนก็สิเป็นหมองอันนั้นเด้หมองกินหมูกระทะเด้ว่ะ
แต่คือบ่เปิดร้านหมูกระทะมันรู้แล้วรู้รอดไปโลด
เป็นสั้น ทั้งเทิงนั่นก็สิเป็น
เปิดร้านหมูกระทะกับอัน
กำลังสิเฮ็ดเป็นสองอย่างคือสิมุงต่อบอนะสิมุงเป็นโมเดิร์น
กับหน้ามา
คันรถมันนี่เนาะคันซื้อแล้วคันจะว่าเจ้าของสิจอดจะซื้อไหม
ต่อบอ เอาซื้อมาจอดไหม
ซื้อไม่จอดมันบ่ต้องซื้อ
เอาซื้อมาจอด
นี่ นั่นผู้ขี่จังสันให้มันขี่แน่รถจักคันจังสัน
ผู้ใดก็ถามมาแต่ยายเวอร์ยายเวอร์ไปฮะ
แล้วเบิ่งพอ เมื่อนั้นขี่ พอไอ้เสียลมคุยโรยออก เมื่อวัน
มันบ่ดังติมันบ่ดังบ่เป็ดติ
งานวันที่ 22มันดังเปียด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 มันละโลนออก
คือแต่งคักแต่งแน่แต่ว่ารถไหม
เขาแต่งมา
โอ้ซื้อต่อเขาติ
ซื้อต่อคันยี่ตองอูนเด้
เขาขายคันละจักบาทล่ะ
มีเวอร์มาแล้วมีเวอร์มาแล้ว
40,000
ขาย40,000
จ้าสวัสดีจ้า
เงินสดๆเลยบ่
สดๆเลย เสียค่าโอนอีกต่างหากเอง
FC ถามหาจะมีเวอร์มาไป
ผู้ใดก็ถามหา
มีเวอร์มาไป
อันนี้เพิ่นฝากมา
จอบจนข้างจอบ
ก็ขอบคุณพี่ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
อิหยังก็
อ่อนพะนะ
อ่อนพนะวสัน
อ่อนพนัติ
โสดปลอดนารี
โสดตลอดนารีให้มา 253,427 บาท
พี่ใหญ่ อ๋อ ครับ
วันที่2ครับอันเวิร์ดสีมามือนี่แหละแต่ว่าของสีหอนย่ำเดี๋ยวแต่ว่าวันที่2 มาพอ
สรุปเราจะว่าท่านได้เข้ามาโดมตินี่
มือเนี่ยเขามาเที่ยวนึงแล้วมาฝอยจนว่าเมียแล้วก็เลยออกไปอาบน้ำเช้ามีแห้งก็เลยมา
ติ
จะมาปล่อยกับไผ
ถาพอมาใหม่ นั่นดิ
จะมีอะไร
เจ้าของเฮียน
มีอะไรบ่
มีอะไร
เอาบ่แมนมีอะไรเราอยู่พี่
บ่มี
ฝอยกับผู้กวนเฮียนไหม
มันโอ้กับอันแม่วันติ
มีวัน
จ้าฝอยกับแม่วัน
เห็นกันกับบ่มีอะไร
อัน มี
เอาอันเห็นแต่เราขี่รถเขามาฟอยแล้วเราขี่รถกลับเขามาหนูก็ออกไปพอดีหนูเขามาเอาเกือบสามคู่เขาฝาก
อันนี้ก็สิออกมาแล้วได้เห็นเจ้าแล้วก็ไปต่อขอนแก่นได้นี่ก็ได้
ก็บ่เห็น
ไปหับลูกชาย
ไปใส่บ่มี
อันผู้ตำรวจติ
แม่น
ไอ้โจมาวันที่ 2เขามึงเขามาเร่อว่าซั่น
อืม
เขามานี่สิให้ข่อยมาออดิชั่นน้ำหมู่ติ
ออดิชั่นตัวมาสมัครใหม่ก็สิออดิชั่นใหม่ตัว
ตลกใหม่คือกัน
บ่แต่บ่ออดิชั่นก็ตีตี
เสื้อออดิชั่น
มันสิผ่านหั่นเหนียว
เออ
เจ้าว่า
เออเพิ่นก็สิเพราะเป็นพิธีผู้ใดวันออดิชั่นตลกเด้อเนาะฮะบอก
<laughs>
ก็สิเฮ็ดพอได้เป็นพิถอก
ผู้ลางคนอันทักมาสมัครนำข่อยครับ มันเป็นร้อย
เออ
ปาด
เป็นร้อยแต่ทักมา
เด้
ก็เลยว่า โอ้ย อันไปโลดอย่าทักมาถามข่อย ความสามารถไผมันก็เลยว่า
แม่น แล้วก็สิถือหูถือตา
เพิ่นเอา เพิ่นบ่เอาก็จังว่ากันไปแนวใหม่
คือจังบ่งอน้อยก็มาสมัครร้องเพลงนั่นแหละ
เออ
ร้องบ่ทันได้จบหัวหน้าว่ารับเลยพะนะ
บักเปียกไปไสเปียก
มุ้ยพุ่น
ดาราข่อยคือกันเด้อนั่น
เออ
หาบกระตาซอยตลกชุดผู้รู้นางอ้วนดังย้อนมันนี่แหละเนี่ย
<laughs>
ป้าคือได้เสื้อทองเส้นใหญ่แท้
เออธรรมดาแล้วเขารวยกันหมดเลย
ไป
เมียซื้อให้ เขามีเมียเด้
เมียอีหยังคือสิมีไข่
เอา
แล้วแต่คนที่อื่น
<laughs> ขอบคุณพี่น้อง ป้องปาย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ไปธุระเดี๋ยวเขาจะกลับคุยกันใหม่
เอามื้อนี้มาโดมสิไปส่งน้องสาวไปฝากใช้งานกาฬสินธุ์
อ๋อ งานหยังล่ะ
จ้า เพิ่นเป็นไปร้านนวด
โอ้
จ้า บัดนี้สิไปส่งเขา ก็สิเอารถคันนี้ไว้เขาใส่อยู่พุ้น
เอาใส่รถไปสิ
เอาใส่รถไป เอาใส่รถไป บ่มีดอกเปียกเงินอยู่เนี่ย
แม่นแล้วว่าไปผู้ชายมื้อแล้ว
ไผ
นี่แหละ
บ่ล่ะ บ่เคย
ก็ธรรมดาแหละว่าติ
บ่เคยให้เงินสด มีแต่โอนเอา
โอ้ เจ้าของก็สิมาใส่
เจ้าของก็สิมาอยู่พี้ เพราะว่ามันก็ เขาก็ซ้อมไปห้องที่ 23 ก็เปิดวงมาครับ
แม่น แล้วก็ไปยาวเลย
จ้ะ เพราะว่ารถอันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีอยู่ อยู่บ้านเฮาเนี่ย คันเขียวๆ
ก็ได้ขี่ตอดหันตอดนี่
ขี่ตอดหันตอดนี่
เอา โอเค แล้วเจอกัน
จ้า ขอบคุณค่ะ ได้พ่อ ขอบคุณค่ะหญิงแม่ อีกุยไปใส่หือ
หือ
อีกุย
อีกุยอยู่นี่ล่ะ